กิจกรรมเงามายากลางราตรีกิจกรรมบนเว็บไซต์ง่ายๆ คลิกคลิกแป๊บเดียวได้รับ 40 Primogem พร้อมกับรู้จักตัวละคร Arlecchino มากขึ้นกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมบนเว็บไซต์กันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึง Richman Shop นะครับ ร้านเติมเงินที่ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้นครับ ไม่ต้องไปกรอกอะไรให้วุ่นวาย ไม่ต้องไปคุยกับใครเลยครับ เข้าเว็บไซต์ของเขาไปเติมได้เลย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยอันดับแรกเลย เขาเป็นกิจกรรมบนเว็บไซต์ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์เกม Genshin Impact นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะปักหมุดตัวของ pin comment เอาไว้เป็นที่ลิงก์กิจกรรมนะ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาได้เลยครับ กดคลิกเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยครับผม นี่ก็จะเกิดขึ้นรูปตัวของ Arlecchino มาแบบนี้นะครับผม อันดับแรกเลยให้เพื่อนๆเนี่ยทำการล็อกอินที่มุมซ้ายบนของตัวหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ นี่ผมทำการล็อกอินแล้ว ตรวจสอบชื่อ UID เรียบร้อยแล้ว ก็มากดเพื่อเริ่มเข้ากิจกรรมเงามายากลางราตรีได้เลยครับ ในตอนเริ่มต้นนะครับ เราก็จะได้เจอกับโจร2คนเนี่ยเขาบุกมาในบ้านหลังหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่าน่าจะมีสมบัติอยู่ที่บ้านหลังนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินเข้าไปในบ้านครับ แล้วปรากฏว่าก็เจอของเหลวอยู่ที่พื้นครับ แล้วก็กุญแจอยู่1ดอก จากนั้นเจ้าโจรทั้งสองเนี่ยก็ก้มลงหยิบกุญแจนะครับ แล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นกุญแจของประตูบานนี้ด้านหน้านี้นะครับก็เลยไขกุญแจ พอเข้ามาในอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็มาเจอเชิงเทียน เขาเนี่ยก็ทำการจุดเชิงเทียนนั้นนะครับผม แล้วก็ค่อยๆเดินลงบันไดมาครับ ฉากตอนนี้เสียงแบบอีทอาร์ตมากๆเลยทุกคนก็คือดูแบบเหมือนเข้าปราสาทผีสิงเบาๆนะครับผม พอจุดตะเกียงเสร็จแล้วเดินมาอีกสักพักหนึ่งก็มาเจอกับร่างคนคนหนึ่งครับที่มีสร้อยอัญมณีอยู่บนคอ ดูน่าจะมีราคาน่าดูเลยจากนั้นโจรเนี่ยก็ทำการกระชากตัวของอัญมณีที่อยู่บนสร้อยคอของร่างนี้ออกมาครับ ปรากฏว่าก็ได้เห็นว่าร่างนี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมมีเลือดออกมาด้วย เขาก็บอกว่ารีบๆเอาเพชรแล้วก็เข้ากันไปต่อเถอะ พอเดินเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จะได้เจอกับ Arlecchino ที่นั่งรออยู่ในมุมมืดๆครับ เขาก็เปิดประโยคด้วยคำว่าสายันสวัสดิ์ทั้งสองคนคุณพ่อเราอย่างเท่เลยครับ
Good evening, you two.
นั่งไขว่ห้างจิบชารออยู่
Who I am is not important.
จากนั้น Arlecchino เนี่ยก็ได้กล่าว ทักทายเจ้าโจรสองคนนี้ครับว่ามันไม่สำคัญหรอกนะว่าเขาเนี่ยเป็นใครแต่ว่าการที่มาเจอกันที่นี่เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมาด้วย
The fact that I'm here is. You'll be leaving empty-handed tonight. You find this whole situation strange.
ความ โลภใช่ไหมล่ะแล้วก็ปิดท้ายประโยคด้วยบอกว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ทั้งสองหนุ่ม
She Matter speaks a delicate voice.
แล้วก็เป็นฉาก cutscene เข้าโฟกัสไปที่หน้าของ
Good night, gentlemen.
Arlecchino ครับ เอ้ยที่ตาแบบนี้ แล้วก็สวบเขาให้ จบกิจกรรมครับ แค่นี้เลยทุกคน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตัดเข้าสู่หน้ารับรางวัลแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้ตัวของ 40 Primogem พร้อมกับตัวของรางวัลอีกเล็กน้อยครับผมก็กดรับได้เลย โอ้โห เท่านี้เลย แล้วก็มี wallpaper ของ Arlecchino เนี่ยให้เราได้ดาวน์โหลดด้วยนะครับ จากนั้นทุกคนก็กดที่ว่างเพื่อปิดแบบนี้ก็เป็นอันจบเรื่องราวครับผม โอ้โห จบกันแบบนี้เลย กิจกรรมมีแค่นี้เลย เดิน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 แล้วก็สวบเขาให้จบเรียบร้อยครับ ก่อนจากไปนะครับ ทุกคนสามารถคลิกที่ Arlecchino ได้นะ Arlecchino ก็บอกว่าเสียเวลาไปหน่อยนะครับ ถึงเวลากลับแล้วประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยกลับเข้าไปที่หน้าเกมอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวของกล่องจดหมาย ก็จะมีตัวของรางวัล ส่งมาให้เพื่อนๆ 40 Primogem ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นยังไงกันบ้างทุกคน โดนซวบกันไปคนละทีครับ ชอบไม่ชอบยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 135,929 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็ชิโอริก็ขอตัวไปเตรียมตัวต้อนรับท่านพ่อ Arlecchino ต่อแล้วนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.